เราท่องได้นะอันนี้เขาเรียกว่าเปลวหนึ่ง เปลว carburizing flame รูปที่หนึ่ง carburizing flame พูดได้นะครับ เปลวนี้ อัตราส่วนนะครับก็คืออะเซทิลีนเนี่ยในถังเนี้ย จะมากกว่าออกซิเจน2ต่อ1ใช่ไหมครับ2ต่อ1เปลวอย่างเงี้ย ความยาวปลายเปลวประมาณ1นิ้ว2เซนกว่าๆหน่อย เข้าใจไหมครับ Carburizing flame ไว้สำหรับพูดได้นะ ไว้สำหรับอุ่นชิ้นงาน บัดกรีแข็งเชื่อมทองเหลืองทองแดง นะครับ โชว์ให้ครูดู ครูบอกโอเคผ่าน นะเอาต่อไปเราก็ มาปรับวาล์ว ออกซิเจนวาล์วนี้ไม่ต้องยุ่งวาล์วอะเซทิลีนนะอันนี้ ใช้หลังมือ แล้วค่อยๆบิดดู ค่อยๆบิดช้าๆช้าๆนะครับ ช้าๆปุ๊บนวลๆใสๆวาวๆ อันนี้ เป็นเปลวที่สอง ในรูปที่สอง เขาเรียกว่าเปลว neutral flame เข้าใจปะ เปลว neutral flame อัตราส่วนก็คืออะเซทิลีน1ออกซิเจน1 1ต่อ1เข้าใจปะแล้วต้องบอกด้วยว่าเปลวนี้เป็นเปลวที่นิยมใช้มากที่สุด เปลวนี้นะออกสอบนะครับเป็นเปลวที่นิยมมากสุด neutral flame นะครับไว้สำหรับปะผุเชื่อมแก๊สเชื่อมต้องอะไร โลหะอะไรผลิตภัณฑ์เนี่ยโอเคไหมครับ ครูบอกอ๋อผ่านโอเคก็ปรับวาล์วไปบิดไปหน้ามันก็จะเสียงดังหน่อยเลี้ยวแหลม เลี้ยวแหลมเสียงดัง ประมาณนี้ เลี้ยวแหลมเสียงดัง เป็นเปลวที่3เปลว oxidizing flame เปลว3เปลวเพิ่มเปลว oxidizing flame ออกซิเจน2อะเซทิลีน1เข้าใจปะ นะเปลวนี้เป็นเปลวที่เขียนไปด้วยนะครับเปลวที่มีเขียนไปเนี่ยในรูปอะเปลวที่มีความร้อนสูงสุด นะความร้อนสูงสุด อันนี้ก็ประมาณ 3,300 3,500 ประมาณนี้นะครับ อาจารย์ มั่วแล้ว อาจารย์จะวัดความร้อนได้ไงอาจารย์จะรู้ได้ไงอะ ว่ามันร้อนเขาบอกว่าปลายหัวทิพกับปลายเปลวไม่เกิน 3-5 มิล นิดเดียวนะครับ การวัดอุณหภูมิประมาณนี้ เวลาเชื่อมเวลาเราก็ประมาณ